เจริญพรค่ะเณรอังคพลครับ เป็นเบาหวานตั้งแต่อายุ3 ขวบ ตอนนี้11 ขวบแล้วครับ ต้องฉีดอินซูลินครับวันละ2 ครั้งครับ ตอนเช้าเย็นครับ ทรมานครับ
ตอนนี้อาการเบาหวานดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ไปรักษาที่ไหนครับ
กาญจนบุรีครับท่านให้ฉันมะเขือครับ ฉันผัดใส่น้ำมันหอยครับ มื้อละ100 กรัมครับ 4-5 ลูกครับ ฉันวันละ2 มื้อครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับ
ดีขึ้นตอนแรกที่ไปเมืองกาญเบาหวานเท่าไหร่ครับ
600ครับ
600เลยใช่ไหม
ครับ
เพลียไหม
เพลียครับ
เพลียแล้วจากนั้นพอฉันมะเขือไปแล้วอาการเริ่มดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นครับ
เบาหวานเหลือเท่าไหร่ครับ
เบาหวานเหลือ160เหลือ120ประมาณนี้ครับ
แล้วตอนนี้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ตอนนี้ต้องฉีดอินซูลินหรือเปล่า
ไม่ต้องฉีดครับ
ไม่ได้ฉีดมากี่วันแล้ว
2 วันครับ
2 วันสามเณรไปรักษาที่เมืองกาญประมาณกี่วันครับ
7 วัน 6 7 วันครับ
7 วัน 7 วันพอใจการรักษาไหม
พอใจครับ
หลวงพ่อเฮงที่รักษาสามเณรตั้งฉายาสามเณรว่าอะไรครับ
สามเณรมะเขือครับ
ทำไมถึงตั้งฉายาสามเณรมะเขือครับ
เพื่อที่จะให้ ไม่ลืมกินมะเขือครับ
ต้องกินทุกวันไหมครับตอนนี้
ต้องกินทุกวันครับ
ทุกวันเลยนะแล้วเหตุผลต้องกินมะเขือท่านบอกไงครับ
ท่านบอกว่าให้กินมะเขือเพื่อจะให้ลดน้ำตาลครับ
อุปมาเหมือนอะไรครับ
มันเหมือนรถครับ
รถเป็นไง
รถพอเครื่องยนต์มันร้อนมันก็จะวิ่งไม่ได้ครับ ต้องให้เติมน้ำครับ แต่นี่ก็ ถ้า แต่เครื่องร้อนก็ต้องกินมะเขือครับ ผมก็สามเณรก็ขอเชิญชวนทุกคนกินมะเขือกันด้วยนะครับ เพื่อจะให้รักษาเบาหวานครับ
ชื่อจินดาบุญโพค่ะเป็นโยมแม่ของสามเณรอังกพลค่ะ สามเณรเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุ3 ขวบตอนนี้11 ขวบแล้วค่ะ เป็นเบาหวานที่แรกก็น้ำตาล940เข้าโรงพยาบาล ไปรักษามาหลายที่แล้วค่ะก็ ไม่ดีขึ้นนะคะ ไอ้ก็พระอาจารย์ปรเมศให้ไปแนะนำให้ไปที่เมืองกาญจนบุรีค่ะไปหาหลวงพ่อเฮงค่ะ ไปได้7 วันวันแรกที่ไปน้ำตาล600ค่ะ พอวันที่2ต่อมาเหลือ306ตั้งแต่วันที่3ที่4ที่5ที่6ที่7น้ำตาลก็เริ่มลงเหลือ180 160 110 101 80เนี่ยค่ะไม่ได้ฉีดยา2 วันก่อนที่จะ กลับ ลพบุรีค่ะ สามเณรสดชื่นขึ้นค่ะ ตอนไปก็รู้สึกว่าจะ ถ้าน้ำตาลเยอะตาจะลึกอะค่ะ ตามันจะลึกแล้วก็เหมือนตาจะถลนออกมา แต่ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ไม่ซึมไม่เหม่อเพราะว่าน้ำตาล พอดีค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ใครที่เป็นเบาหวาน อยู่นะคะ ให้มา กินมะเขือกัน เพราะว่ามะเขือมันไป สร้างเซลล์ให้ตับแข็งแรงอะค่ะ ถ้าตับแข็งแรงเราก็จะไม่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานก็จะหายอะค่ะ